ว้าวสวยมากเลยทุกคนดูดิกอบเล่เลยนี่สวย

โอ,โอ้ยพี่มาดูดิว้าวทุกคนดูโอ้โหเมกรรร้าว้าวสวยสุดเมกรร้าเมกรร้าเมกรร้า Ja, das sind ja Fichte oh, okay. und kein Honig. Du. Oh, oh, noch So อนสุย oh, อ่อนทั้งนั้นเลยนะ

แสบนะดูเลยมันจะโดไม้อช่วยดเอาอันใหญ่ออกตำยาแต่โดนอันเล็กนี่สสสิฮะใหญ่ใช่ Dain dach nog zeker zo. Dain dach nog zeker zo. is bijna eens liep wel. Daar verlicht. Dat is die echt liener zo is het. Oh, Oh, zo Kijk, er nog een paar amulingen mee aan. Ja. ja, ja. Oké. Okay. Kom, eens, hè, dat stadje zo thuis. Maar hier ga wat die in om voor kwartjes. het wel even het

Wow, das ist perfekt. Da, da, guck. Ah oh, ja. Wow, schön. hä? Mhm. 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 Erde ja. Also noch mehr suchen.

เนี่ยคล้ายๆถ้ามันไม่แห้งอะดำดอกมันจะดำเห็นปะใช่ไหมอ่าเห็นปเกินหน้าโอ้โหดูขาอันนี้มันเริ่มไหมนี่ดิเล้ามแห้งนี่แห้งเป็นสีโอ้โหดูดอกนี้พี่ไมนี่ดูดอกนี้โอ้โหเดชครัสโอ้โหอุ้ย Ah, oh. da oben kann nicht stinken. sieht auch so aus. Ich meine Männer, Ja, ich weiss. Ja. Okay. Mhm. nein. Ja, jetzt haben wir. Die wird du nicht. nicht. Und der unten?

สวยสุดว <c oughs> wow. right. uh ้าวแข็งๆอยู่เลยนะเมกหรออ่อนด้วยโอ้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 ยได้แต่หัวอีกแล้วนะคะโอเคโซดอันซาโอ้โหย ทำซุปนั่นเลยคะกอเดียวพอทำซุปเลยนี่เยอะมากโอ้โหสุดสุดว้าวสวย